วีซ่าทำงานหมดอายุต้องทำยังไง อยากลาออกจากงานต้องทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ ที่คราวที่แล้วพี่พูดถึงการขอวีซ่าทำงานที่ดูไบ การเดินทางเข้าไปทำงานที่ดูไบอย่างถูกกฎหมายนะคะ ส่วนคลิปนี้พี่จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง ถ้าวีซ่าหมดอายุเราจะทำยังไง หรือว่าถ้าเรา อยากลาออกจากงาน หรือว่า โดนให้ออกจากงาน เราจะต้องทำยังไงนะคะ คืออย่างที่พี่บอกไปนะคะว่าวีซ่า เอ่ออันนี้คือของพี่เองนะคะ อยู่ได้สามปีใช่ไหม Resident Visa มันอยู่ได้สามปี พอวีซ่าเราหมดอายุ เราจะต้องทำยังไงนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เรา อยากทำงานต่ออยู่บริษัทเดิมนะคะ ก็ให้ฝ่ายบุคคลนะคะ เอ่อต่อวีซ่าใหม่ให้เราได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ดูไบอ่ะวีซ่ามันจะเป็น unlimit นะคะ ก็คือถ้าหมดอายุเราก็ต่อใหม่ได้เลย บริษัทเดิมนะคะ อันนี้กรณีกรณีบริษัทเดิม แต่ว่าเราอ่ะจะต้องจำเองด้วยนะคะว่า วีซ่าหมดวันไหนพาสปอร์ตหมดอายุวันไหนนะคะ พอใกล้จะหมดอายุเราก็ไปแจ้งฝ่ายบุคคล เขาก็จะทำการต่อวีซ่าให้เรานะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะลาออกจากงานทำยังไง ก็คือในกรณีวีซ่า Resident ออกแล้วนะคะ วีซ่าก็คือสามปี แต่ว่าเราอยากจะลาออกจากงานนะคะ อาจอันนี้คือขอพูดในกรณีที่เราอยู่ไม่เกิน ไม่ครบหนึ่งปีนะคะ ในกรณีที่เราอยู่ไม่ครบหนึ่งปี แล้วเราลาออกจากงาน ก็คือเราก็ยื่นใบลาออกปกตินะคะ แต่ในกรณีนี้นะคะ คุณก็จะต้องมี คุณก็จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทนะคะ เพราะว่าตอนเรามาตอนเราบินไปดูไบเราบินฟรีใช่ไหม ค่าตั๋วเครื่องบินเราไม่ได้ออก ค่าเอ่อค่าทำวีซ่า ค่าตรวจโรค อันนี้คือเขาจ่ายให้หมดนะคะ แต่พอเราอยู่ไม่ครบหนึ่งปี เราก็จะต้องจ่ายส่วนนี้กลับคืนไปให้เขานะคะ แต่ว่าการจ่ายเนี่ยมันก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือเราไม่ได้จ่ายทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะหารออกมาว่าเราทำงานได้กี่เดือน เอ่อ ค่าใช้จ่ายเราเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะหารออกมานั่นประมาณนี้นะคะ แล้วมีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากลาออก หลังจากหนึ่งปีแล้วนะคะ พอเราทำงานได้หนึ่งปีแล้วเราลาออก อันนี้เราก็ยื่นใบลาออกปกติเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เราอยู่ครบหนึ่งปี เราไม่ต้องจ่ายค่า ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือเราก็ลาออกได้ปกติ แต่ในทั้งสองกรณีที่เราลาออกแล้ววีซ่าเรายังไม่หมดอายุ เขาก็จะต้อง cancel วีซ่าให้เรานะคะ บริษัทที่เราทำงานอยู่ เขาก็จะต้อง cancel วีซ่าให้เรา อันนี้นะคะก็เป็นใบเอ่อ resident cancellation นะคะ อันนี้เป็นของพี่เอง เขาก็จะต้อง cancel ให้เรา เอ่อแล้วสมมุติว่าถ้าเราลาออกในกรณีที่เราได้งานใหม่นะคะ ที่ดูไบ เราจะต้องทำยังไงนะคะ ก็คือเราก็จะต้องลาออกจากบริษัทเก่านะคะ ก็คือก็ยื่นใบลาออกปกติ แล้ว บริษัทเก่านี้นะคะ ก็จะต้อง cancel วีซ่าให้เรา ก่อนที่เราจะไปสมัครวีซ่ากับ บริษัทใหม่นะคะ คือถ้าเราลาออกในกรณีไหนก็แล้วแต่นะคะ บริษัทก็จะต้อง cancel วีซ่าให้เรา เพราะว่าถ้าไม่ cancel อ่ะ เราก็จะไปสมัครวีซ่าอันใหม่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้อมูลมันก็จะยังทับซ้อนกันอยู่นะคะ เราก็จะต้อง cancel กับบริษัทเก่าก่อน แล้วค่อยไปให้บริษัทใหม่สมัครวีซ่าให้นะคะเอ่อหลังจากที่เราหลังจากที่บริษัท cancel วีซ่าให้เรานะคะ เราอยู่ในดูไบได้ไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ก็คืออยู่ได้ปกติกับเอ่อกับวีซ่าทำงานนี้นะคะ เราก็อยู่ได้ สามสิบ วัน แต่ถ้าเราในกรณีที่เราอยู่เกิน แล้วเราบินออก เราก็จะต้องเสียตังค์นะคะ ขาออกเสียตังค์นะคะ คือก็ ก็อย่าอยู่เกินนะคะ แล้วสมมุติว่าในกรณีที่เราหนีวีซ่า คือบินออกไปเลยดื้อๆ พักร้อนแล้วไม่กลับมาอย่างนี้นะคะ เราไม่ลาออกกับเขาดีๆ เราไม่ cancel วีซ่า พอเราจะบินกลับเข้ามานะคะ เราก็จะโดนโดนแบนนะคะ โดนแบล็คลิสต์นะคะ ก็จะเข้าจะเข้าดูไบไม่ได้ ก็จะสมัครวีซ่าใหม่ไม่ได้นะคะ ในกรณีนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ ไม่สมควรจะหนีวีซ่านะคะ บางคนไม่อยากจ่ายตังค์อ่ะ อยู่ได้เดือนสองเดือน ไม่อยากจ่ายตังค์ก็บินหนีออกไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่โอเคนะคะ ไม่ดีนะคะ ก็คือก็ควรจะลาออกปกตินะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คราวหน้าพี่มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย